ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ ฝากพี่น้องไทยท่องจำให้ขึ้นใจ ขายเสียงคือขายชาติ คนซื้อเสียงมีอำนาจชาติจะบรรลัย เสียงจากสวนจันทร์ให้ทันวันตาย วันศุกร์ที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 วันนี้เอาคำที่ผมชอบเตือนญาติโยมเมื่อครั้งที่ตัวเองยังบวชพระ มาพูดอีกทีหนึ่งให้เข้ากับเหตุการณ์ ที่นายกรัฐมนตรี ยุบสภาไป เมื่อคืนที่ผ่านมา ถ้าไม่มีใครฉกฉวยโอกาสที่มันก็ควรจะเลิกได้แล้ว เอาปืนมาปล้นอำนาจ รัฐประหารไปก็คงจะมีการเลือกตั้งใหม่ในเร็ววัน ทีนี้ก็ต้องท่องให้ขึ้นใจ ที่ผ่านมายังพากันท่องน้อยไปหน่อย แล้วพอได้ผู้นำโง่ ผู้นำล้มเหลวเราก็มาด่าเขา คือโยนแต่ความผิดให้เขา โดยที่ตัวเราประชาชนก็ไม่เคยพิจารณาตัวเองว่าส่วนหนึ่งที่เราได้รัฐสภา คือได้สมาชิกสภาผู้แทน หรือได้วุฒิสมาชิก จากการเลือกตั้งไปอย่างที่เราก็เอาแต่ประโยชน์ใส่ตัวเหมือนกัน คือเห็นแก่ตัว ฝ่ายผู้สมัครเขาอยากชนะ อยากได้เป็นผู้แทน แล้วก็อยากจะมามีอำนาจ เป็นผู้ปกครอง เขาก็เลยเอาเงิน ซึ่งไม่รู้ว่าเงินนั้นเป็นเงินใคร เงินมาจากไหน ในยุคนี้ยิ่งมีเงินสีเทาเงินสแกมเมอร์เข้ามาอีก ถ้าพวกนักการเมืองเขาได้เงินสีเทาจากคนทุจริต คนปล้นประชาชนไปได้เงินสแกมเมอร์ ที่พวกเขาก็หลอกลวงประชาชนอย่างเราๆนี่แหละไป เอามาซื้อเสียง แล้วก็เข้ามา ครอบงำนักการเมืองหรือกระทั่ง ผู้นำประเทศเราได้อย่างเงี้ยมันจะ เป็นยังไง มันจะไม่บรรลัยจะเหลือหรือ นี่คือ เรื่องที่ คนไทยเราควรจะคิดได้แล้ว ที่จริง ผมก็ได้พูดสารภาพไปแล้วหรือว่า พูดเปิดเผย ไม่เคยปกปิดไปแล้วว่า ตัวเอง เคยบวชเป็นเณรเป็นพระมานาน ไม่ ได้มีความรู้อะไรในทางโลก เท่าใดกับใครเขาดอก ก็รู้แค่ คนอื่นเขามาบอกหรือได้ อ่านได้ฟังจาก ข่าวเท่านั้นเอง แต่ตื้นลึกหนาบางอย่างอื่นก็ไม่รู้กับเขา เพียงแต่เรื่อง การซื้อสิทธิ์ขายเสียงนี่ พระพุทธเจ้า สอนเรื่องอิทัปปัจจยตาเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี ก็คือเรื่องเหตุผลนั่นแหละ มันก็เลยเป็นเรื่องไม่ได้ซับซ้อนอะไร ถ้าแค่ รู้จักคิด พิจารณาสักหน่อยเราก็จะเห็นอยู่ว่าการที่เรายอมขายเสียงนั่นแหละก็คือพวกเราพากันขายชาติ แล้วเที่ยวไปด่าคนโน้นคนนี้ว่าเขาขายชาติแต่ตัวเองขายเสียงอยู่ หยกหยกอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้ตัวว่าขายเสียงคือขายชาติ แล้วการที่เรายอมให้คนซื้อเสียงมีอำนาจก็คือเรายอมให้ชาติพินาศนั่นเอง มันก็บรรลัย เพราะนั้นชาติมันบรรลัยก็เพราะว่าเราขายเสียง ให้คนซื้อเสียงเขาไปมีอำนาจเมื่อเขา เอาเงินมาซื้อเสียงเรา คือเขาลงทุนไปก่อนเขาก็ต้องถอนทุนคืนทุจริตคอร์รัปชันมันก็เป็นสิ่งที่ต้องตามมา อย่าง ไม่มีทางหลีกเลี่ยง ยิ่งถ้าเขา ไปเอาเงินมาจาก โจร มาจาก คนปล้นประชาชนคน หลอกลวงประชาชน อยู่ก่อนแล้ว ก็เท่ากับนักการเมืองเราหรือ บางทีดีไม่ดีก็จะถึงกับผู้นำของเรานั่นแหละ ก็เป็นแค่สมุนของพวก โจร ปล้นชาติปล้นโลก ที่เป็นสแกมเมอร์ เป็น นายทุนสีเทาสีดำไปต่างๆนานาอย่างนั้น มันก็จะยิ่ง เละเทะเลอะเทอะกันไปใหญ่ไม่ใช่หรือ แล้วอะไรที่มันอยู่ลึกอยู่ไกลกว่าเราในฐานะที่เป็นประชาชนคนธรรมดา เราไปแก้ไขอะไรไม่ได้ดอก แต่ว่าเราแก้ได้โดยการที่เราจะต้องรับผิดชอบตัวเราเอง คือ อย่าไป ขายเสียง เพราะนั่นมันคือการขายชาติ หรือเอาถ้าอย่างนั้นก็ ขายแบบฉลาด ในเมื่อพวกนั้นมันโกงเราอยู่แล้ว เราก็โกงมันบ้างสิ คือรับเงินมันมาแต่อย่าไปเลือกมัน เพราะถ้าเราเลือกมันนั้นเราโง่เขลาเบาปัญญาเต็มที เท่ากับเรายอมให้มันมาปล้นชาติ ให้พินาศบรรลัย มันจะต้องมา โกงเรามาเอาเปรียบเรา เพื่อที่จะให้เราเสียเปรียบแก่ นายทุนที่เป็นเจ้าของเงินที่มันเอามาซื้อเสียงเราอยู่แล้วแน่ๆ อย่างนี้เราก็ ตลบหลังมันบ้างสิ รับเงินมันมาแต่อย่าไปกามัน อย่าไปเลือกมัน เนี่ยถ้าทำได้แค่นี้แหละ ก็จะพ้นจาก ความเป็นคนขายชาติ แต่ถ้าไปรับเงินใครมาแล้วไปเลือกคนที่ซื้อเสียง นั่นมันขายชาติชัดๆ มันไม่มีทางที่จะพูดอย่างอื่น ชาติพินาศวอดวายไปก็เพราะเราคนที่ไป รับเงินเขามาแล้วก็ไปเลือกเขาคนที่ ซื้อเสียงเรานั่นแหละ เพราะนั่นมันเป็นเหตุปัจจัยให้จะต้องไปทุจริตคอร์รัปชันอย่างไม่ต้องสงสัยเลย แล้วที่สำคัญก็คือชาติบ้านเมืองนี้ มันเป็นของลูกหลานยิ่งกว่าของเรา ถ้าเราไปขายชาติเสียแล้วไปยอมให้คนมาปล้นชาติเสียแล้ว ยอมให้ คนที่เขาซื้อเสียงเรามามีอำนาจ แล้วมาทุจริตคอร์รัปชันคดโกงปล้นชาติอย่างนั้น มันคือการรังแกลูกหลานเหลนของตัวเอง เข้าใจกันบ้างไหม ก็เป็นนั้นว่า ฝากพี่น้องไทยให้ท่องจำ ให้ขึ้นใจ ขายเสียงคือขายชาติ ยอมให้คนซื้อเสียงมีอำนาจชาติก็จะบรรลัยนะครับ